เจ็บปวด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อยู่ฝนตกเลย
เหนือมันไม่สบายมันป่วยเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ไม่หลังดอก
เป็นคนละโลก
ไม่ใช่
ได้จริงๆเป็นคนละงานใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันเนี่ย
ใช่แต่ใช่
ไอ้นี่ด้วยเหรอนี่ด้วยเหรอ
ต้องพร้อมนะคะ
ก็ใช่น้องเจไง
อ๋ออันนี้อันนี้
ขออนุญาตถามนำนะคะ
ภูมิตก
อ๋อ
เออ
โอเคดีเลิศอ่าไป
เป็นหลายเป็นหลายอย่าง
อ่ะหนึ่งลูกค้าก่อนลูกค้าก่อน
อ่ะลูกค้าลูกค้าลูกค้าก่อนนะลูก
ค่ะอยากให้ทั้งคู่ถึงความรู้สึกกับการเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับดีน่าในครั้งนี้นิดนึง
ค่ะก็จริงๆดีใจมากเพราะว่าดีน่าก็เป็นแบรนด์ที่เหมือนเราได้ยินมาแบบนานมากแล้วแต่เด็กๆเปิดทีวีมาไปเดินห้างอะไรก็เจอก็วันนี้ได้มาแบบเป็นตัวแทนแล้วก็ represent เอ่อความเป็นดีน่าก็ดีใจมากๆ
อยากให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีน่าแล้วก็แคมเปญนิดนึงค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีในครั้งนี้
ค่ะก็แคมเปญใหม่ของดีน่านะคะ เชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเค ค่ะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของดีน่าด้วยนะคะ คือเรามีหลากหลายมากโอ้โหอยู่ทางโน้นมันมีทั้งแบบงาดำแล้วก็เทคอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไป mix ทำในสูตรต่างๆแล้วไปปั่นกับโยเกิร์ตกับเวย์กินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลากหลายสุดๆค่ะ
อย่างแคมเปญนี้น่าจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับตัวต้าเหนิงเองของเชื่อว่าดีมันต้องดีน่า
ค่ะเออถ้าอย่างถ้าอย่างตัวหนูเองก็จะ represent ความที่แบบเราแบบทำงานหนักมากๆแบบทำหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าพอเราเชื่อว่าแบบเราทำมันได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือแบบมันต้องออกมาดีเราเชื่อตัวเองอะไรเงี้ย
แสดงว่าปกติก็คืออยู่บ้านนี่คือ เราเอาเมนูดีน่ามา mix นู่น mix นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แบบบางทีเราก็มาผสมแบบเอามาปั่นมาผสมอะไรเงี้ยหนูเป็นคนชอบกินงาดำอยู่แล้วโดยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาเดี๋ยวนี้ คือเหมือนเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลือกเหมือนตอนเด็กๆแล้วค่ะเราก็ต้องเหมือนหาอะไรที่ที่แบบเรากินได้ระหว่างวันแล้วก็ดีน่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ท้องด้วย
เรามีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกไหมเผื่อว่าเผื่อใครอยากได้สูตรลับของเราที่แบบควบคู่กับดีน่าเราเนี่ย
โอ้จริงๆหนูว่ากินสลับไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบวันนี้อยากกินแบบนี้เพราะดีน่าเนี่ยเขามีหลายสูตรมากๆก็ทุกคนสามารถเลือกตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถแบบสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบเอ่อการแบบเขาเรียกอะไรการแบบ ความเขาเรียกการแก่เหรอคะชะลอวัยเออไม่รู้พูดไงจะให้อย่างงาดำที่หนูชอบกินนะคะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เหมือนช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุดท้ายแล้วฝากนิดนึง
ค่ะก็ฝากเป็นของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะ
เออโอเคค่ะ
โอเค อันนี้ค่ะป่วย
อัปเดตอาการเป็นยังไงบ้างเข้าโรงพยาบาลพร้อมกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถึงว่าเจนเนี่ยเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่า เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์กันคือหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนติด แล้วมันดังกล็อกแล้วก็เหมือนขยับไม่ไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปสองข้อค่ะแล้วก็ไปแตะเส้นประสาท ขวาไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยรู้สึกเลยค่ะ
ยาก่อนหน้านี้ของเรามันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับว่ามันจะฟ้องขนาดนี้
ไม่มีเลยค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแก๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติแต่ว่า
เอี้ยวตัวนิดนึงไง
ใช่แต่ว่าพอมันเป็นจังหวะที่แบบดังกล็อกแล้วมันแบบเหมือนกลับมาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยค่ะก็เลยไปโรงพยาบาล แล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยเหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนื้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะนั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวาจริงๆต้องพักสามเดือน
ไม่งั้นพี่ขอ ขอขยี้นิ่งตอนที่มันก๊อกอะมันมันจากอะไรนั่งบิดตัวเอี้ยว
นั่งบิด
เหมือนเหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเกร็งท้องเขาเรียกว่านั่งแล้วเหมือนเออ
ตัวหรือว่า
เหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอปิดตัวมันกล็อก
เอี้ย อ่า แล้วก็แค่เอี้ยวตัวบิดตัวปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้สึกเลยเหรอว่ามันกล็อกเลย
มันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็
มันจี๊ดเลยเหรอ
เออ
ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึก
เอาขาก็ชาไปด้วย
ใช่มันชาใช่เพราะไม่ไปแตะเส้นไปไปทับเส้นประสาทขวานิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนั้นคือคิดถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายหรือว่า
คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจี๊ดจี๊ด
ใช่ก็ร้องไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่าย
เออเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอเหนอ
ก็ คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็
อ่าตอน
อ่า
คิดว่าเคสไก่ก็ปกติ
อยากจะแบบให้มันเสร็จใช่ไปก่อนแล้วค่อยไปอะไร
อ่า
ไม่แล้วแล้วงานเนี่ยต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาแสดงสีหน้าหรือยังไงบ้าง
เงี้ย ดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ
อ่ะแล้วพอไปโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจไหมว่ามันถึงขั้นนี้เลยเหรอ
เป็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสำหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเออหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยเออมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ขั้นตอนการรักษาของหมอยังไงฮะเหนอ
คือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้ว ก็คือต้องเหมือนเมนเทนแบบพยายามจะทำให้แบบ
กายภาพเหรอ
กายภาพแต่ว่าตอนนี้หนูเจาะหลังกระดูกหลังฉีดสเตียรอยด์เข้าไปแล้วค่ะก็ช่วย ได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะหมายถึงว่ายังเอาไปทำให้มันแบบ
เอ็กซีมเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังยังไปกระแทกนั้นหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะยังจะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่า วันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมา
เครียดไหมลูกกับแบบต้องเป็นตลอด
มันกังวล
จริงๆ
ชีวิตเลย
ไหมกับการใช้ชีวิตไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพักสามเดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ส้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายพุทธานาคีอยู่ค่ะ
เออ
แล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีก
แล้วหมอแน่วิธี save ไหมอันใช่ครั้งที่เราต้องทำงานอย่างเงี้ย
วิธีจริงหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆ
ใส่เครื่องพลุงพยุงหลังหรือว่าอะไรไม่ได้ไหม
จริงๆหนูมีเข็มขัดพยุงหลังต้องใส่ตลอดค่ะ
เราดูเราดู หน่อยเลยนะหมายถึงนะ
น้อยมากจริงๆหนูว่าซ่าเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบหนูเข้าไปแล้วใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน
อืม อ่ะ
แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเพราะว่าแบบหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานเลยทีนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอะไรเงี้ยออกกำลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้
อย่างนั้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนที่มันจะทำให้เราปวดขึ้นมาทันที
จริงๆก็ทุกทุกท่าค่ะเพราะว่าเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนเป็นเป็นปวดรำคาญป่ะคะ
อ่า
เออปวดรำคาญ
ถ้าเหมือนแบบเอี้ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจี๊ดขึ้นมาเงี้ยถ้ายืนนานๆก็เดี๋ยวแป๊บอีกแป๊บนึงขาขวาก็จะชาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะไม่อย่างงานเราสมมติอย่างงานเรามันต้องมีเดินแบบถ่ายละครหรือว่าจะต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่า
ก็อดทนเอา
แต่ว่าจริงเหรอทำให้เราแบบพลาดงานนั้นไปใช่ไหม
อะไรนะคะ
หมายถึงหมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้บางงานต้อง cancel หรือบางงานจะต้อง
cancel ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
จริงจริงจริงก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกองหนังก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่สุดท้ายก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกค่ะ
อย่างอย่างตอนอย่างตอนนี้เวลาเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะแบบมีความเกรงเกรงกังวลนะว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะเดิน
ไม่เหนื่อยแล้วต่อไปต่อไปลบ
ว่ามันจะกระทบ
ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็ยี่สิบแปดเองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ แค่เรื่องถามหมอไหมว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่า
คือ
ทานยากายภาพไปเรื่อย
หมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายอยู่แล้ว
แล้วคุณหมอได้แนะนำท่าแบบ ๆบิดที่ถูกต้องไหม
จริงๆหนูต้องไปกายภาพค่ะ แบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมีท่าที่บิดถูกต้องได้ไหมหรือว่าไม่ได้
บิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยค่ะใช่ใช่
ไม่ได้เลย
เนี่ย
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน
สุดท้ายเราต้อง balance ชีวิตใหม่ไหมในการทำงานอะไร
ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่า
balance ยังไม่ได้
อ่ะถ้าไม่อย่างนั้นหมอบอกว่ามันร้ายแรงสุดคืออะไรถ้ามันยัง
ร้ายแรงสุดเหรอคะ
ใช่
เออ
จริงๆมันก็ร้ายแรงอยู่แล้วเพราะว่ามัน
เคลื่อนไปแล้ว
แต่ว่า มันเคลื่อนไปแล้วแล้วก็ไปทับเส้นประสาทขวาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มากคือมันยังไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สินั่ง
ก็จะปวดปวดก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอ้โห
แสดงว่าถ้าเห็นเหนิงเดินไปเดินมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจ
ใช่ถ้าดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจค่ะ
เออ เออ
เออเหนือแต่ดูเรื่องซีเรียสจะไปดูเหนือแบบว่ายัง
นะฮะกังวล
เออ
ไม่เรารู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้ไปกว่านี้แล้วอะไร
เออ
มันขัดใจตัวเองใช่ไหมปกติเราเป็นคนที่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าตอนเนี้ย่
อย่างเงี้ยค่ะ ใช ใช่ค่ะก็จะนิดนึง
เจ เจเจเขาว่ายังไงบ้างเลย
แล้วเจเขาว่าไงบ้างพอเจเขารู้เรื่อง
คือเจเขาเป็นมานานมากแล้วพอเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบ
อาเจเขาเป็นมาก่อน อ่า
ไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยก็คืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูโตหนูสูงเร็วมีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเอี้ยวตัวไม่ได้นั่งนานไม่ได้หรือว่าจะปวด
ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลย
เจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไปสามสี่ข้ออะไรอย่างเงี้ย
เจ๊หนักกว่าด้วย คำแนะนำของเขาคืออะไร
ในในฐานะคนเป็น
ทน
ระหว่างที่เจว่าหลังระหว่างที่เจเขาเป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเรายังไงบ้างแล้วตอนที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็น
ก็งงว่าแบบมัน แบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยค่ะ
อายุยังน้อยทำไม
อ่า
ขอโทษนะเขาเป็นเท้าแบนด้วยเขาเป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่า
อ่า
หนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆอะค่ะ
อ่าเข้าใจ
ไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยากนั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากอะไรเงี้ยพอมาเป็นเองอะคือตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกัน
อ๋อ
แบบมันเผื่อเหงาก็ยังแบบ
เออ
แล้วเดินข้ามไปข้ามมาเลย
เออแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เจเขาก็ลุกมาบ้าง
เขาเขาบอกเขา เขาบอกเราไหมว่าเขาบอกเราไหมว่ายินดีต้อนรับ
แต่ทีก็มาดูบ้างเลย
welcome
แล้ว welcome ค่ะ
ไม่จริงๆมันคุยกันมาเพราะด้วยความที่มันเป็นอาการเดียวกัน
เออเรา
แต่มันไม่มันคนละเหตุการณ์แบบ
เออ
แต่ว่าเออมันโรคเหมือนกัน
คือแปลกมากใช่อ่ะ
อ่าพื้นฐานโรคเหมือนกัน
ข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วยข้อยอดฮิตอยู่แล้วอ่ะ
ด้วย
เราก็
L สี่ L ห้าใช่
แพ้แล้วล่ะ
พูด
แล้วนี้เราต้อง
เรางงไหมด้วยความ
พูดแพ้แล้วล่ะ
แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะ
ไม่เรางงเรางงไหมด้วยความที่
โปรดรักษาสุขภาพ
แล้วอย่างนี้เราต้องนัดกันไป
ด้วยความที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันน่ะ
เออใช่เออ
เรางงไหมอ่ะ
เป็น
คนเขาก็เป็นกันเยอะแยะอะไร
แล้วอย่างนี้ต้องนัดกันไปกายภาพไหมคะ
ต่างคนต่างไปค่ะเพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากันเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รุนแรง
เข้าใจหัวอกเขาแล้ว
เข้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วย
หรือว่าเราต้องออกกำลัง หรือว่าเราต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
จริงๆต้องเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรง มาตลอดอ่ะหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกัน
ระดับ
และและนอกจากนี้ก็คืออันนี้ก็ภูมิตกด้วยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้ว
ดวงไม่ค่อยดีไหมปิด
เราคิดว่าเราจะควงคู่ไปทำบุญกันคู่กันไหม
อืมดวงไม่ค่อยดีไหม
อะไรนะคะ
ไปทำบุญคู่กันไหม
วัดไหนดีคะ
เกี่ยวไหมว่าแบบเป็นปีชงคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
เออเออเรารู้สึก ชงไหมปีนี้ชงไหม
เหมือนหนูอ่านแล้วชวดไม่ชงอะแต่แต่ว่าแต่ว่าชีวิตหนูมันก็เป็นแบบนี้แบบมาตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าอ่า เราเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมแบบรู้สึกที่ทำไมต้องมาเป็นอะไรอย่างงี้
มันเหมือนมันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อ่า เออ
บิ๊กดีลขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ถ้าว่าตอนนี้ก็คือทำใจ
แต่จะมากไอ้มากพอ
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปตรงหมอก่อนแป๊บนึงหมอบอกไหมว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงเป็น
หมอไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่า
มันอยู่ที่การใช้ชีวิตปะลูก
เหนื่อยไม่คนพูดครับ
ใช่ แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบเอออยากให้แบบเหมือนระวังนิดนึงเหมือนช่วงที่หนูเป็นอ่ะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนเออมั่นหน้ามากเขาออกไปทำงานแล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาอย่างนี้จริง
จริงเออ
ถ้าถ้าถ้าบอกว่าตอนนี้คือทำใจได้แล้วที่แบบจะอยู่กับมันไปตลอด
ทำใจไม่ได้แต่ว่าไม่ไม่แบบเหมือนไม่ไม่รู้ต้องทำหมายถึงว่าไม่มีทางอื่นแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะก็คือพยายามจะใช้ชีวิตไป
ชีวิต
ใช่
กับมัน
กันมา
ใช่ใช่
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคครับเหนือขอบคุณครับ
โอเค
เอค่
ลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะสวัสดีนะ เหนือเป็นข้อไหนนะลูกเอวเหรอ
เออ L สี่ L ห้าค่ะ
ไม่ก็ต้องอยู่มัน
ยากละมันคือปั้นเอว
อยู่มันก็เหงาเลยเนาะมันมัน
เอาเหรอ ลืม
ได้
เราเทสไม่ได้มือเราได้หรือเปล่าไหนยกข้อมือ
ลืมลืมลืมขอโทษเอาลูก
อินเสิร์ตนะจ๊ะ
อันนั้นนะต้องพี่อาร์มหนึ่งสองสวยนะ